สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เข้าป่ามาหาเห็ดคันตะแรงแล้วนะคะทุกคน มาเก็บเห็ด มันปูนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า
ตามมานะคะทุกคน
เก็บสิคะรออะไรเนาะทุกคนค่ะ เก็บเห็ดก่อนนะคะทุกคน ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เก็บเลยเนาะ เก็บแบบนี้เลย จะได้ไม่ต้องไปตัดขาเขา ถอนก็ได้นะคะทุกคนนี่ถอนก็ได้เนี่ยถอนแบบนี้ก็ได้ง่ายดีเนาะ เนี่ยเอาไปทำความสะอาดนะคะ นู่นแฟนก็เก็บดูนะคะ
Here?
ดิทิตา
Ja.
สวยมากดู นี่นะคะทุกคนแฟนก็เก็บใหญ่เลยเนาะ นี่ ดินเอ็นเก่งทิตาแฮ
Ja, visst. Men jag är ju
โอ้
har jag här.
เพื่อนๆจ๋า ดูนะคะ ขึ้นเต็มเลยเนาะทุกคน
Men lite.
นี่อีกนะคะทุกคนดูนะคะ นี่ โอ้ย ดอกสวยจังเลย ดอกสวยมาก เดี๋ยวป้านุชจะไล่ ก็จะเก็บนะคะทุกคนขา เก็บเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ เก็บเห็ดแป๊บเนาะ นั่นจิ้งโค้งเก็บไว้ <laughs> แฟนนั่งไม่ได้นะคะทุกคนขาไม่สามัคคีกันเนาะ <laughs> ต้องจิ้งโค้งแบบนั้นแหละทุกคน ตามมาชมนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชเก็บเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ถอนก็ได้เนาะตัดก็ได้นะคะทุกคน นี่ถอนแบบนี้ก็เลย ถอนดีซิวๆเลย นี่ นี่เองเก่ง อินเตอร์เริ่มมา
Nej.
<laughs> ทเลโฟน
Ja, du, ja. Här du säger
<laughs> ไหนโอ้อินเตอร์กระปุด
kaputt. Kaputt, ja. Look like that.
กระปุดอินเตอ
Ja, old.
ร์บลอ
Nej, nej, nej.
อึ๊บ
Gammal.
ไม่เอาไม่เอาเน่าๆเอาแต่ดีๆ นี่ เพื่อนจ๋า ตากับยายเนาะ ดีก็อยู่ว่างๆนะคะทุกคนเดินออกกำลังกายมั่งหาเห็ดมั่งนะคะทุกคนจ๋า หน้าเห็ดก็ต้องหาเห็ดเนาะ ออกกำลังกายเฉยๆก็ไม่ได้เรื่องเนาะ หาอาหารเนาะไม่ต้องไปซื้อนะคะทุกคน ซื้อก็แพงนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ สดๆนั้น700 800นะคะ ตอนเนี้ยเห็ดมันเยอะ แต่ถ้าหน้าโน้นมันก็จะแพงหน่อยเนาะ ฮะฮะ How much for 1 kilo here?
It's depend.
800.
Nej, 200. 200, 250 means 700, 800 baht.
700, 800 near 800.
Yeah.
ใกล้ๆ800นะทุกคนขากิโลเนาะ เมื่อวานก็ได้เก็บเอาไปให้ลูกชายครึ่งกิโล ลูกสะใภ้ครึ่งกิโลเนาะทุกคนขา คนละครึ่งกิโล คนละครึ่งกิโล เขาก็มัวจะไปสอนเด็กน้อยนะคะ ทุกคน ก็เลยไม่ได้ หาเห็ดได้หรอก เขาหาไม่เป็นกันหรอกต้องหาไปให้เขาเนาะ หาต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้านุชจะหาวันนี้ก็จะได้เท่านี้นะคะ ทุกคน มาไม่นานนะคะ ทุกคนจ้า รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดนะ ป้านุชก็จะกลับก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ได้แค่นี้ก็โอเคเนาะเอาไปทำอาหารนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ไม่ได้เอาไปขายเนาะ เอาไปทำอาหารนะคะ ทุกคน ได้แค่นี้ก็คืออาหารแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ประหยัดประหยัดนะคะ ทุกคน <laughs> ประหยัด <laughs> กินเห็ดทำอาหารทำเห็ดนะคะ ทุกคนจ๋าเอาเห็ดไปทำอาหารเนาะประหยัดหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะกลับแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เก็บเห็ดก่อนเนาะ Test
Japp.
โอเค
Inside.
กลับแล้วนะจ๊ะทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย